ก่อนจะขึ้นไปหาเราต้อง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
ผสมปูนให้มัน
ชาแนล นะ วันนี้เราจะไปดู บ่าวมืดหลานลุงพล
โอ้กระเบื้องมันใจสิเบิดแต่ตัว
เราไปดูดิว่ามันทำอะไรอยู่ข้างบนข้าว เรียกกินข้าวมันกินข้าวหรือยัง
ที่ไปไหนแล้วร็อกกี้ เอาไอ้ซอสชมพูมันคือเบิดปาก
โอ้โลกี้อยู่ใต้แอร์
ร็อกกี้โอ้อะไรมามองนอนมึงอ่ะ
มันไม่อยากมาตรงนี้ย่าชิมันถึงจะมา
มันเย็น
ฮะ
ใส่เงินมันไป ขากล้องยาวผัดถิ่นไว้ร้านกาแฟ มาผัดยางมาแต่โต
มันเย็นดีเหรอ มันเย็นดีเหรอ
เดี๋ยวมันเปิดเพลง
มันเย็นดีเหรอ มันเย็นเหรอ
โอ้
ปฐมปูนที่
ปูน พันปีแบบ
ละนิดละน้อยอ่ะ
มืดกลัวฝน
ขากล้อง
ร็อกกี้เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีจ้า ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
มืด
ตั้งแต่วันนั้นมั้ง
แต่วันนั้นแล้ว ฟ้ามือ
สามมือ
หลังอีก
ไปไหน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  ไปนอนตรงไหนมาไปนอนตรงเอมาบอก เย็นสบายเลยสิ
แอบทาว่ามืด วันนี้ไม่ร้อน ว้ากินฝรั่งไปด้วย คนในบ่อคนเดียว
โอ้
แล้วต้องให้ อินทิราไปช่วยคน
กวดหอบหืดขึ้นเดี๋ยวพี่แกถามส่งโรงพยาบาลอีก
มาแจ้งข่าวดีให้บ่าวมืด ข่าวดี ภาษาข่าวดี
เออ
ข่าวดีบ่าวมืด
ดีโลดมันจะได้ เหตุงานไวๆ
<laughs>
โอ้ยมืดใส่น้ำสามคืนแล้ว
อ้าวโอ้โห หมวกก็ไม่ได้ใส่มาอ่อน
ไอ้มันแห้ง
ดู
แข่งคัก
สายมันแห้ง
มันแห้ง
ฮะ
สายมันแห้ง
แข่งคักแข่งแน่บาดทีนี้
มี FC ว่าเดี๋ยวมางานบวงสรวง แต่ไม่ต้องบอกนะว่าคือใคร มีเซอร์ไพรส์ให้บ่าวมืด
แน่
มืดบอกว่ากว่าจะถึงงานมันสวงผมก็ไปแล้ว
เป็นแดด
อืม
<laughs> ไปไหน
แดดคัก
จะไปไหนเนี่ย
มืดบอก กับป้าที่บ้านบอกว่าผมไม่ได้อยู่ถึงงานบวงสรวงดิ
โอ้จะไปไหนนี่
โอ้
อีหลี
อ้าว
ไปใส่วะ
ไปไหนนี่
มัน ก็จะไปเที่ยวทะเลไง
โอ้จะไปเที่ยวทะเลบ่ อะไร นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย ไปไทยบ้าน
ฮะ
กบลอยน้ำได้
โอ้ มันคือฟันแท้
นี่นะคะวิวหลักล้านเนี่ย
ไปเดี๋ยวเรารับแทน
นี่นะคะพี่ อยู่ข้างบนนี้ สาย
เพราะ
นี่นะสิ
ว่าเกณฑ์บอกว่า
โอ้โหบุญเหลือบนรอดเราอยู่ตรงไหนเนาะมองไม่เห็นเลยนะคะพี่
ก็เห็นฝ่ามือช่วยงาน ลุงได้เยอะ
นี่นะอยู่ข้างบน
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้
นี่นะคะ
แต่ว่าเพิ่นจะฝากมา แต่ไม่ได้มาด้วยตัวเองนะ แต่จะฝากมา
ป่ามันนะคะ
จากอีกคนหนึ่ง
สวยมากเลยนะคะ
พอดีเราแอบซุ่มถ่าย
ถอดยากเว้ย โอ้ถอด ไม่มีแรง
ภาษารับพลุ
คนปูนไปเสร็จเรียบร้อย
รับจากชั้นสูง รับจากชั้นสูง
ไปทำหลังคาต่อ
กระเบื้องให้แล้วได้ทำหลังคา
มือแรงไปไหนหมดวะมือ
โอ้ยไฟมันมีแบตเตอรี่เนาะ
หมดแรง โอ้ โอ้
ไปชั้นสอง
เออ
มาเอายางนอกก็แห้ง
มันติดยังไม่
เอาก็นั่งต่ออยู่
อืม
ยกออกยกออก
อืม
ต้องเอาเคียงมาแซะ
ยังไงยาแนวไม่สวย
จะทิ่มตีนเลย
เออ
เอาเคียงแซะออก เคียงคัตเตอร์
อืม
มาก็คอนนะเคาะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เบื้องไม่ลาย
นะ
เออ
สมปูนให้แล้วหิงให้แล้ว
เออ
บรรยากาศเย็นๆพี่น้องเอ้ยวันนี้อากาศร้อนอบอ้าว มาหมุนลบ
ภาษา
นั่น
มืดบอกให้เจ้าเอานี่ออก
คันหอมมึงเลย ฮะ สมปูนให้แล้ว บักอันนี้
ไม่สีนั้นแม่บริ
เอา
เออ มันจะได้เดินไม่สะดุด
เออ กูมาน่ะกูมีประโยชน์อยู่แล้ว
เออ
เออ
เออเอา เอา
ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ไม่ออกมาเคลียร์
มา
นี่ความใช้อยู่
เอาบอก
เออก่อนเขาสิพูดบอก
เออ
โอ้
เคาะเคาะเร่งๆ เออ
เออ
กระเบื้อง
ทำ
โอ้ป้า
แก๊สเลย
เป็นเว้ย
เออป้าที่บ้านทำเป็นตัวนี่
เขาก็ดูมืดเมื่อ
นั่นเอง
โอ้ลืมไปว่าเป็นเมียช่างเก่าตัวนี่
กี้ไง ไม่ใช่ค่อยดูมืดเมื่อกี้นั่นแหละ
เอาบอก
แต่อ่อนไม่เคยเอาใช้นี่เด้
เออ
เหรอ
ลากไปเลยก็ได้
อืม
จับลากเลย
เออได้อยู่ได้อยู่
ใช้ตีน
FC
โอ้
นี่เออ
โอ้ ใช้ตีนเตะก็ได้เว้ย
โอ้ใช้ตีนเตะก็ได้
อ่า
นี่ไงนี่
เออ
ได้อยู่เออ
ตอนเราเดินเราจะได้ไม่ต้องสะดุด
ใช่
อย่าเอาออกมา
คัตเตอร์ห้อง
เอาออกก็ออกมา
คัตเตอร์ห้อง อูดพิษน้ำบอก
ทำนี้หันละ
ทิ่มตีนเนี่ย
อย่าให้มันคารูเด้อ
มันแห้งขาดถ้าเตะอันนี้กัน ถ้าเอาค้อนเคาะออก
อืม
มือนี้มันก็แล้วตัว
อืม
เออ
กับมันเก่งวะ
มาแล้ว
อืม
ให้มาแล้วนะ
แม่นอยู่ดอก
การพื้นนึงไม่ได้ผูอยู่แล้วเนี่ย
ฮะ บอก
โอ้ยวันนี้ไม่ได้เอาไว้นะไป
มีเสียง
ตากแดด
เอาเพลงเพลง
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จ
โอ้โหเต้นเต้น้
โอ
ขาตั้งกล้องเวลาก๋วยเตี๋ยวว่าง
อืม
ขากล้องใส่ กูก็ลืมอยู่ร้านกาแฟพุ่น
คุณนำมาจาก บ้านนะ ฮะ
กูก็อยู่ร้านกาแฟพุ่นยังมาใส่อันกูค้า ลูกชาลูก
แกะยังแกะยัง
นี่แหละแกะ
คอยว่า
แก
นี่ไงเอา
มา
อันนั้น
มาแกะ
ไหน ทำเป็นไหมดาด้าทำเป็นไหม
นี่ไง
ไม่
เคาะออกเคาะออก
ใครไปเป็นก็เพิ่งมาเป็นตรงนี้แหละ
เป็นเอา อันนั้นดึงออก
นี่คนนึงบ่เป็น
ฮะ
จ่าที่
ทำไมเหรอ
กูได้ยินเสียงกูว่ามืดมันคุยกับไผ
เออยังว่าอยู่เนาะภาษาเนาะ
คุยกับย่า
ว่าแล้วก็ตัวปูนตีปูนให้
แต่ว่า
ปวดแอว
บ่แม่นงานผู้เฒ่าที่เราว่า
ปวดแอว
ผู้เฒ่าถ่ายคลิปอย่างเดียวบ่
ผมก็ตีปูนซื้อผสมมาแล้ว
แกะออกหมดแล้วเนาะอันนี้ดึงออกไป
ดึงออก
เดี๋ยวแหละ
อันเดี๋ยวสิไปดึงออกเอา
แต่ว่า
โอ้
ค้อน
มันต้องใช้ค้อน
มันแน่นปานนี่มันจะดึงออก
เอาค้อนเอาค้อน
เห็นบ่
เอาค้อนดึงออก
อ๋อนั่นเด้น่ะ ผู้เชี่ยวชาญเออ
หาค้อนมามีสองอันค้อนมัน
คอยก็ดูมืดเมื่อกี้นี่แหละ
โอ้ยใส่วันหนึ่ง
มีหลายอยู่เด้
น้องไก่
คอยก็ดูมืดเมื่อกี้
มันคลั่ง
แต่ล่ะคอยดูวิธีเรานะ
นะ อ๋อ ไหนลองดูซิสะ
วิ วิอ๋อออกยอมอยู่เลย
แข้งตีเลย
ก็ออกไง
เออออกอยู่เด้เลย
เอาออกสิ
ตาใครอยู่แล้วใส่เกิดบูดเหรอ
เออเอา
ออกจะให้มันคารู
อย่าให้มันรุดอย่าให้มันค้างได้
เออเอาเห็นไหมดาด้าบูทได้อยู่
อืม
แต่รองเท้าเนี่ยมันโดนเล็บ
กูมาตี
เห็นไหมออกจริงๆด้วย
จะลงคลิปก่อน
นั่น
แต่ว่ามันก็คาอยู่แล้วนี่
เออ
ทำคา
มันก็ยัง
ได้เลยได้
ได้นะ
มือกินแต่แกงน้ำไหลเบิดมือ ตังมาแต่ว่าจะต้นหมอ
ว่ามันหักเลย มันคา โอ้ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่า มันไม่ใช่ของเล่นๆ
เออมันไม่ใช่ของ
เดี๋ยวเขายังไม่ได้แต่มันไม่เข้า
เออ
ไปไหนมาห้วยหายห้วยหาย
เป็นวิน เป็นวินไปย้ายบุญเหลือ
ฮะ ย้ายบุญเหลือบอก
เออแล้วก็เติมน้ำให้ ไปย้ายบุญเหลือแล้วก็เติมน้ำเลยเป็นวินเลยขึ้นมา
วินเลย เออวินเลยนี่ เห็นไหมเนี่ยลงบันไดนี่ต้องคลานลงนะ
ดาด ขึ้นมาดาดฟ้านี่วินเลย มันแดด
โอ้โหมืดเอ้ยเจ้าไม่รอดนี้
ดู
จะกลางร่มเหรอ
จากการนั่นนี่ เมื่อกี้นี้ไม่แดดไง ปลอดภัยดวงนี้ โอ้ย บอกขึ้นมานี่อยู่นี่เลยบอก
ฮะ
เที่ยบอกว่าขึ้นมานี้เวียนหัว แต่ว่ารอบที่สองแล้ว ขึ้นมาเวียนหัวแกบอก จะขึ้นมาสองรอบแล้ว
ใคร
ปัญหา
เหรอ แกบอกเวียนหัวเหรอ
เวียนหัวแกบอก ขึ้นมาดาดฟ้าเวียนหัว แดดมันร้อน แต่ว่าขึ้นมารอบที่สองแล้วนะ
ว้ายเวียนหัวเหมือนกันเว้ย ร้อน อันนี้ค่ะสำเร็จ เอายังออกไม่หมดเอาให้มันหมด ที่ว่าหมดแล้ว
แอะ
ท่วมเวียนหัวเหมือนกันนะ นี่นะคะ สู้แดดสู้ฝนมากเลยบ่มืด
ถังแตก ถังแตกถังแตก
แตก